AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง
AUDI FAMILY นะคะ
พี่ออโต้ไปไหนคะเนี่ย
อยู่นู่นค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ออโต้ พี่ออโต้สวัสดีค่ะ
นี่ทุกคน
ครับ
เราต่อจากคลิป EP 1ใช่ไหม
อะไร EP 1อะไรไม่มี
จริง
นี่เอ้าพี่โต้ไม่รอเลย
ไม่รอ
นี่วันนี้เราจะให้พี่โต้กับออดี้นะคะ มากินมาม่าเผ็ดนะคะ ดูนะคะว่าเขาอะ จะไหวกันหรือเปล่า พี่โต้อะแม่แหม่มว่าไหว แต่ออดี้แม่แหม่มว่าไม่ไหวนะคะ
เนี่ยค่ะ เตรียมน้ำ2 ขวด
โยเกิร์ตนะคะ
โยเกิร์ตอีกหนึ่ง
โอเค ไข่ไส้กรอกนะคะ จัดการได้เลย
เราจะลองกินไส้กรอกก่อนว่าดูเผ็ดหรือเปล่านะคะ ขอเปิดน้ำไว้ก่อน
โอ้ออดี้ต้องเปิดน้ำไว้ก่อนเลยอะ แม่แหม่มน้ำลายไหลแล้วว่า
หนูเปิด
เอาดิ เป็นไง
เป็นไงครับ
เป็นไงคะ
ออดี้กินน้ำคำน้ำคำนะครับ
ออดี้กินน้ำแล้วอะ กินน้ำแล้วดูหน้าดิ เป็นไง
ใส่ลิ้น กินไปกินมา คำแรกอะตอนนี้ยังไม่เผ็ด ให้ถือไว้น้ำไว้ก่อน มาดูคำที่สอง
คำแรกยังไม่เผ็ดใช่ไหมอ่ะคำที่สอง
คำที่สอง
อ้าวกินกับไข่ด้วย
คำที่สองคือไข่ดูกันว่าไข่จะเป็นไง
ดูพี่โต
โต มาดูกันว่าไข่เขาจะเป็นยังไง
จิ้มไปเลย โอ้ย เราเอาไข่เข้าไปในมาม่ามันก็เผ็ดอะดิ
ไข่ตอนนี้ยังไม่เผ็ด
พี่โต พี่โตแบบจวดนะ ออดี้สั่นแล้วอะ ออดี้สั่นแล้วอะทุกคน ออดี้ไหวเหรอ พี่โต้ตักข้าวหน่อยไหมเอาข้าวกินกับข้าวหน่อยไหม ออดี้กินน้ำแล้วอะ พี่โต้ยังไม่ได้กินน้ำเลยนะคะ ออดี้กินน้ำหลายอึกแล้วนะพี่โต้ยังไม่ได้กินเลย ออดี้ไหวเปล่า
แบบครับอะไรนะ
ปากแดงแล้วอะ
น้ำลายไหลแล้วเนี่ย โอ้โหพี่เฟอร์เอ้ย แบ่งกันไหมแบ่งกันนะ
เดี๋ยวพึ่ง
ออดี้กินไม่หมดให้คุณแม่กินได้
ยังออดี้จะกิน
ดูพี่โต้ดิ พี่โต้แบบไม่เงยหน้าเลยอะ
ปักแดงนะคะ
แดง พี่โต้กินหน้าอร่อยมาก
พี่ต้นกินเหมือนคนญี่ปุ่นเลยที่เขาแบบ
ออดี้คือช้ามากนะคะแม่แหม่มว่าออดี้ไม่รอด แม่แหม่มน่าจะต้องไปช่วยออดี้นะคะ ออดี้ก็น่าต้องไปกินข้าวกับไข่ต้ม โหพี่โต้หมดแล้วอะยังไม่กินน้ำเลยอะอุตส่าห์เตรียมน้ำมา2 ขวดดูดิ แล้วดูออดี้ดิ ออโต้แย่งของน้องมานะคะออดี้กินน้ำ2 รอบแล้วค่ะหลายอึกเลย ไม่ไหวก็ยอมแพ้นะออดี้
ไม่ยอม
น่าจะโดนพี่โต้แย่งหมดอะ ชิลไหมเป็นไง
ชิว
แล้วถ้ากินมาม่ามาเลเซีย
ไม่ชิว
ที่กิน พี่โต้หมดเกลี้ยงไข่กี่ใบ2 ใบ ออดี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้ำไม่กิน
พี่โต้ไม่กินน้ำเลยอะ
เดี๋ยวกดแล้ว
เฮ้ย เปิดโยเกิร์ตแล้วอะ นี่ไม่ไหวก็บอกไม่ไหวเนาะ พี่โต้กินน้ำแล้ว
ปากชาบวม มันปากชา รอบปาก
ออดี้เปิดโยเกิร์ตแล้ว
ถ้ากินไวมันจะไม่เผ็ดเลย
เออถ้ากินไวไม่เผ็ด อันนี้เผ็ดสุดแล้วใช่ปะในยี่ห้อเนี้ย
ไม่ใช่
อ้าว
อันนี้ยังไม่คูณสอง
ต้องสีแดงเหรอ เอ้าแล้วไม่บอก
อ๋อที่บอกก่อนนะ สู้ไม่ได้เลยอันเนี้ยมาเลเซียโอ้โห
ออดี้อยากกินอันนี้ให้ได้ก่อนเถอะ เป็นกำลังใจให้ออดี้หน่อย
ตอนนี้เขาเผ็ดมาก
หมดไหมครับเนี่ยเอาทำจริง
หมด
ไม่หมดแม่ต้องช่วยอยู่แล้ว
เอาได้กินไปกินน้ำคำหนึ่ง
น้ำจะหมดขวดหนึ่งแล้วอะ อืม อืม
ตอนนี้คือแสบปากไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้คือออดี้ยังไม่กินเส้นนะจะกินรอบๆให้หมดก่อนแล้วค่อยกินเส้น อร่อย
แม่แหม่มขอกินน้ำ หมดขวด
อันนี้หมดไปก่อนตั้งแต่3 นาทีแรกนะครับ
เออ ประมาณ2 วิ2 นาทีอะ นี่ประมาณ5-6 นาทีผ่านไปนะคะยังไม่หมด
ออ
ออดี้แพ้นะคะทุกคน
ดี้ขอพักปากไว้ก่อนเขาบอกว่าถ้าแลบลิ้นอ่ะ มันจะหายเผ็ดให้น้ำลายมันออกมา
ออดี้แพ้นะคะ แต่ออดี้ก็ต้องแพ้อยู่แล้วแหละเพราะออดี้ยังเด็กกว่าพี่โตใช่ไหมพี่โตก็กินเผ็ดเก่งแล้วออดี้ยังไม่เก่งนะคะแต่โตขึ้นมาออดี้ก็จะกินเผ็ดเก่งนะคะ ก็ใครที่อยากลองกินนะคะ ก็ลองไปทำดูนะ จะได้รู้ว่ามันเผ็ดแค่ไหน แต่สำหรับพี่โตโตแล้วก็ไม่ค่อยเผ็ดแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่แหม่มขอตัวไปแย่งออดี้กินก่อนนะคะ ออดี้โชว์หน่อย โชว์คำนึงนะไหวเปล่า
คำหนึ่ง
เส้น
ไม่เลย
โตไม่ต้องให้น้องเอง
ออดี้ต้องโชว์คำ
เส้นหนึ่งเนี่ยเหรอ เนาะเราไม่บังคับให้เขากินนะคะ เดี๋ยวปวดท้องมานะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AUDI Family ด้วยนะคะ
ถ้าใครชอบ AUDI FAMILY นะคะ บ๊ายบายเผ็ดแล้ว เผ็ดจนไฟจะเป็นหู
หัวร้อน